แต่ก่อนเราเคยมีวงของตัวเอง สอง วงที่ทำอัลบั้มก็มี Area ห้าสิบเอ็ด ตอนนั้นเป็นวงที่เพื่อนๆกันรวมตัวขึ้นมา แล้วก็เคยมีโอกาสได้ประกวดงานชื่อว่า G-Bop ก็คือ The Global Battle of the Band แล้วก็มาอีกงานหนึ่งก็คือวงชื่อ Silent Scream รวมตัวกับน้องเบนจากนักร้องจาก Gear Night ทุกคนมีต้นแบบอะเนาะสำหรับเราก็ในยุคนั้นก็จะมีตั้งแต่ Eric Johnson Joe Satriani Steve Vai เยอะครับ คือมันมันมันหลายอย่างหล่อหลอมกัน ผมก็จะเลือก select สิ่งที่ที่เรารู้สึกชอบและสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราอินดึง fragment ของแต่ละคนมามาใช้ในแต่ละสถานการณ์นะ Polyphia นี่ก็ชอบ ผมจะชอบคนที่เล่นกีตาร์แล้วมันดูมีมีพลังงานแบบนั้น คือไม่ใช่แค่เป็นเสียงกีตาร์ที่ฟังดูรวดลงรวดเร็วอะไรเงี้ยผมจะชอบอะไรที่มันมันมี emotional มีมีความรู้สึกที่อยู่ในการเล่น สวัสดีครับ ผมหนึ่งวินัยไตรนทีภักดีครับ ปัจจุบันนี้ก็จริงๆก็ยังทำสิ่งเดิมที่ทำมา ยี่สิบ ปีนะฮะก็คือยังเป็น session เล่นอัดเสียงเล่น backup นะครับเล่นให้ให้ปามี่นะฮะเอ่อแล้วก็มีเพิ่มมาในช่วงปีหลังๆ คือมีไปเล่น backup ที่จีนให้จางปี้เฉินนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทัวร์อยู่เดี๋ยวเพิ่งบินกลับมาเดี๋ยวกำลังจะบินไปต่ออ่า แล้วก็เรียกตัวก็เป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมเป็นยูทูบเบอร์แล้วกันอ่าก็ทั้ง รีวิวสินค้าอย่างที่เห็นในในช่องผมวินัยทีมิวสิกอ่านะครับอ่าแล้วก็เคยมีผลงานกับ เจ ที ซี นะฮะ Jam Track Central ตอนนี้ก็ใช้เป็น เจ ที ซี Guitar แล้วก็จริงๆผมไม่ได้ออกงานกับเขามาเนี่ย โอ้โหมันกี่ปีแล้วเนี่ยน่าจะห้าเพราะว่าล่าสุด ล่าล่าสุดหลังจาก New Horizon มาเป็นซิงเกิลเพลงน่าจะหกปีแล้วประมาณนี้ครับเขาก็พยายามตามงานอยู่ ตอนนี้ก็กำลังพยายามจะ launch สักซีรีส์หนึ่งภายในภายในปีนี้หวังว่าหวังว่ากับ เจ ที ซี นะฮะ ในด้านวงดนตรีก็จริงๆแต่ก่อนเราเคยมีวงของตัวเองสองวงที่ทำอัลบั้มก็มี Area ห้าสิบเอ็ด Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยถ้า flashback กลับไปคือตอนนั้นเป็นวงที่เพื่อนๆกันรวมตัวขึ้นมา แล้วก็เคยมีโอกาสได้ประกวดงานในปีนั้น ผมจำไม่ได้มัน สองพันห้า หรืออะไร งานชื่อว่า G-Bop ก็คือ The Global Battle of the Band เป็นงานที่จัดที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเป็นวงที่ชนะเป็นตัวแทนจากประเทศไทย เพื่อไปชิงแชมป์โลกใช้คำว่าไงก็ได้ ชิงแชมป์โลกที่อังกฤษ
วงนั้นก็คือ Area ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ผมจำไม่ได้ว่าปีนั้นวงที่ชนะน่าจะเป็น เป็นไอร์แลนด์มั้งเออเป็นไอร์แลนด์มีอารมณ์แบบเนวาน่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ culture shock สำหรับเราเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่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 แค่วงเราอะคือหลายวงที่พอ ประกาศผลปั๊บเขาก็จะงง เพราะว่า พอไปที่อังกฤษ มันทำให้เรารู้วัฒนธรรมว่าดนตรีตะวันตกเนี่ยมันจะมีแบ่งชัดๆเลยคือฝั่งอังกฤษกับฝั่งอเมริกัน ฝั่งอเมริกันคือคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบฝั่งอเมริกัน โดยเฉพาะนักดนตรีคือพวกที่โซโล่เยอะๆโซโล่เยอะๆมีสัดส่วนแบบมีความเก่งกาจทางด้าน skill เนี่ย จะเป็นอเมริกัน แต่พออังกฤษเนี่ยไม่ใช่ละ อังกฤษเนี่ยดนตรีเขาจะไม่ค่อยไม่เน้นความเป็นฮีโร่เขาจะเน้นความเป็นสร้างภาพรวมในการที่จะสื่อสารเพลงบางอย่าง แล้ววงที่ชนะในปีนั้นเป็นแบบนั้น คือเป็นอารมณ์เหมือนเนวาน่าสามชิ้น นักร้องเล่นกีตาร์คือเนวาน่าเลยอะไรอย่างนั้นไปแล้วก็อ๋อเออว่ะในระดับ global แบบอังกฤษเนี่ยเขามองแบบนี้เขาไม่ได้ตัดสินว่าคุณจะเก่งไม่เก่งเพราะว่าไอ้ที่ไปเนี่ยเอาง่ายๆมันมันแชมป์จาก ทุกประเทศนะนะมันเก่งทุกวงอยู่แล้วแหละ แต่เขาก็จะเลือกวงที่ เพราะว่าทุกวงเล่นเพลงตัวเองหมดเป็นเพลงที่แต่งเองหมดเขาบอกว่าเป็นเพลงที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่เหมือนใครเลยเพราะเขาต้องการจะคัดวงที่ชนะเนี่ยไปทรายกับบริษัท Sony Music มั้งนะมั้งจำไม่ค่อยได้เหมือนกันในยุคนั้นก็เลยแบบเออมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วก็มาอีกอันหนึ่งก็คือวงชื่อ Silent Scream ก็เป็นวงที่รวมตัวกับ น้องเบนจากนักร้องจากเกียร์ไนท์นะฮะส่วนสมาชิกวงก็จะเป็นมือเบสบิ๊กเนี่ยจากก็ Area ห้าสิบเอ็ดนี่แหละแล้วก็มือกลองก็จะเป็นพี่เอกจากมิสเตอร์ทีมตอนนั้นก็เหมือนร่วมกันเฉพาะกิจแบบนั่งคุยกันแล้วถูกคอ อยากจะทำวงที่มีความเป็น metal pop อะไรอย่างนั้นนะลองดูเพราะเบนเขาก็จะมีเป็นความมีความฟุ้งของเขาอ่ะก็เป็นช่วงหนึ่งที่แบบทดลองทำนู่นทำนี่อะไรไปหลาย ๆ อย่างครับ คือสำหรับต้นแบบจริง ๆ ทุกคนมีต้นแบบอะเนาะสำหรับเราก็ในยุคนั้นก็จะมีตั้งแต่ อีริกจอห์นสัน โจแซตเรนี่ สตีฟไวขยับมาอีกสัก สิบ ปีก็เริ่มมีแอนดี้ทิมมอนส์มีเนลชอนเนลชอนบางคนอาจจะไม่รู้จักคือเขาไม่ใช่ guitar hero อะแต่เขาเป็นเรียกว่าเป็นหัวหน้าวงของวง Journey Journey เนี่ยเป็นวงฮาร์ดร็อกในยุคโอ้โหมาตั้งแต่ เจ็ดสิบ แล้วมั้งเรียกว่าเป็น iconic ของอเมริกันเลยเขาจะมีเพลงที่แบบเวลาเขา แข่งเบสบอลอเมริกันฟุตบอลแล้วจะเปิดเพลงของ Journey เนี่ยบ่อย ถ้าเปิดเพลงมาเราจะเราน่าจะเคยได้ยินนะเนลชอนเนี่ยเป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ band สำหรับเนลชอนเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในอิทธิพลสูงมากที่สุดคนหนึ่งสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนที่เล่นเล่นกีตาร์แล้วแบบเขาเรียกอะไรเล่นกีตาร์เหมือนคนร้องเพลงอ่ะผมจะชอบคนที่เล่นกีตาร์แล้วมันดูมีมีพลังงานแบบนั้น คือมันสื่อสารอารมณ์ออกมาที่แบบไม่ใช่แค่เป็นเสียงกีตาร์ที่ฟังดูรวดลงรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมจะชอบอะไรที่มันมันมี emotional มีมีความรู้สึกที่อยู่ในการเล่นเยอะๆอ่าเนลชอนก็เป็นหนึ่งนั้นแอนดี้ทิมมอนส์ก็เช่นเดียวกัน ท่านโจแซตเทนี่ก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีวายคล้ายๆแบบนี้รวมๆกันหมด รวมทั้งอีริกจอห์นสันที่พูดมาทั้งหมด แล้วก็จะมาทางฟากที่เป็นพวก ฟิวชั่นแจ๊สก็จะเป็นพวกแบบว่าลารีคาร์ตัน Release Now อย่างยุคใหม่ๆ ก็จะมีว่า Joe Bonamassa Eric Gales เยอะครับ คือมันมันมันหลายอย่างหล่อหลอมกัน รวมรวมร่างกันแต่ผมก็จะเลือก select สิ่งที่ที่เรารู้สึกชอบและสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราอินกับมันเหมือนเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะแล้วก็ ดึง fragment ของแต่ละคนมามาใช้ในแต่ละสถานการณ์เออพูดอย่างนั้นแล้วกัน ในยุคปัจจุบัน โหมันมีเยอะมากเลยนะมีเยอะมาก Polyphia นี่ก็ชอบ คือยังไงก็ตามแต่ผมยังเป็นคนชอบคนที่เล่นเมโลดี้ที่ชัดเจน ชัดเจนคือง่ายจำได้อะจำได้ง่ายได้ยินแล้วจับต้องได้ง่าย แม้ว่ามันจะมีพื้นฐานที่เป็น texture ที่ไม่ว่ามันจะความคล่องตัวจะเล่นสายเปล่าจะ tapping อะไรก็ตามแต่ แต่ว่า core ของเพลงคือเมโลดี้เนี่ยต้องแข็งแรงและดีและจดจำง่ายอ่าอะไรอย่างนั้นอืม ถ้าสมมติต้องมีกีตาร์ได้ตัวเดียว หมายถึงแบบถึง body เนี่ยจะเป็นทรงเป็น Strat ก็ได้เป็น Tele ก็ได้ แต่ว่าขอให้พิกอัพมันเป็นแบบ hum sing sing hum sing hum อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แค่ hum hum หรือ sing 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 อ่ะในแง่การใช้งานนะแล้วก็แบบเพราะที่เหลือมันสามารถจะ adjust ได้อย่างตัวนี้มันตัดคอยได้ใช่ไหมมันก็จะเป็นได้ทั้งแบบเป็น hum sing hum เป็น sing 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 จะมองมันเป็น hum sing sing ก็ได้คือถ้ามีตัวเดียวมันก็ต้องอย่างนั้นคือในมุมของผมมันคือมองในแง่ของการทำงาน เราไม่ได้มองตัวเองเป็น artist อย่างเดียว เรามีความเป็น session player ด้วยคือเราเล่นกับศิลปินหลากหลาย เราเล่นกับเพลงที่หลากหลาย ฉะนั้นไอ้ตัวกีตาร์เนี่ยมันก็ต้องตอบสนองการ ใช้งานที่ครอบคลุมทั้งเพลงป๊อปเมทัลได้ หนักได้เบาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับ Saito เนี่ยย้อนไปตั้งแต่ ผมจำไม่ได้เจ็ดแปดปีก่อน ผมไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ตอนนั้นบ้านเรายังไม่มี Saito ยังไม่มีใครรู้จักแบรนด์นี้เลย ไปเดินร้านกีตาร์แล้วก็ เห็นเห็นทรงเนี้ยไอ้ทรงเนี้ยวางอยู่หลาย ๆ ตัวเลยแล้วก็ อะไรวะเขียน Saito แล้วก็เห็นหัวมันอ่า แล้วก็แบบ คือมองเวลามันมองไปที่ที่แผงกำแพงที่มันมีกีตาร์หลากหลายในในร้านกีตาร์ในญี่ปุ่น แล้วพอมันเห็นกีตาร์ Saito ในในยุคนั้นนะฮะย้อนไป เจ็ดแปด ปีก่อนเนี่ยมัน outstanding นะคือมันมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยอ่ะเห็นทรงมันแบบเฮ้ยอะไรวะมันจะเป็น Strat แต่มัน curve top แล้วก็งานวิธีการเนี่ยวิธีการเข้าสีวิธีการทำสีแบบมองแต่แต่ก็ไม่ได้หยิบมาลองนะคือเดินผ่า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 นแล้วเอ้ยสวยดี turning point สำคัญเนี่ยก็คือตอนที่ที่ iGuitar เนี่ยส่งส่ง Saito มาให้รีวิวนี่แหละแล้วก็เฮ้ยแบรนด์นี้เคยเห็นนี่หว่าเอามาดีด อืมคอเล่นง่ายดีเว้ยคอแบบสำหรับมือคนเอเชียอย่างเราเนี่ยเออ เป็นมิตรกับมือคนเอเชียคนไทยอ่ะแล้วก็ดีดไปแล้วก็หลายๆครั้งหลายๆครั้งเข้า คือสัมผัสแรกรู้แน่ๆเล่นง่าย เสียงดีแล้วก็รู้สึกว่ามันมี vibration ที่ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะมันมีความแตกต่างแล้วมันรู้สึกมันมีสำหรับผมไม่ใช่คำว่ามี energy ที่มันตรงกับเรามันจะอาจจะดู supernatural นิดหนึ่งนะ คือเวลายุคจนถึงผมวัยเนี่ยเวลาผมจับกีตาร์เนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้กีตาร์มัน connect กับตัวเราซึ่ง Saito มันมีและโดยเฉพาะ เรื่องคอขาวผมผมก็สังเกตเพราะมันทำมันรีวิวหลายตัวใช่ไหมพอมันรีวิวรีวิวไปปั๊บผมจะสังเกตว่าเวลาผมจับคอขาวของ Saito เนี่ยผมจะชอบเป็นพิเศษซึ่งปกติผมใช้แต่คอดำนะพอมันเป็น Saito เนี่ย เฮ้ยทำไมคอขาวมันมันเหมือน กีตาร์มันพูดกับเราบางอย่างมันมันมันมี vibration บางอย่างที่ที่เราเรียกออกมาจากกีตาร์อื่นไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะด้วยความเซนของความ <laughs> ความเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าพอมันเป็นญี่ปุ่นมันคนญี่ปุ่นอะนะคนญี่ปุ่นมันจะแบบมันจะละเอียดละออมันจะมีความแบบอืมความเซนของเขาอะซึ่งผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าไอ้พลังงานแบบนั้นน่ะมันถ่ายทอดจากผู้สร้างลงมาในตัวกีตาร์ด้วยแล้วพอเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะรู้สึกได้ว่ามัน connect กันระหว่างกีตาร์ Saito กับผมโดยเฉพาะยิ่งกับคอขาวเนี่ยสำคัญตรงนี้เลย ก็สำหรับอย่างอย่างเหตุผลที่ผมเลือก เจ้าเจ้าตัวเนี้ยอย่างทรงเนี่ย ที แอล ซี เนี่ยก็คือด้วยความว่ามันเป็น first impression แรกที่ผมเคยเห็น Saito เช่นเดียวกันนะมันเป็นแบบไม่ว่าจะเป็น Tele หรือว่าจะเป็นเอ่อ Stratocaster แต่ว่ามันเป็น curve top นะความโค้งของมันเนี่ย มันส่ง vibration ให้กับกีตาร์แบบเนี้ยที่มันเขาเรียกอะไรมันทำให้มันมี vibration ที่มันดูใหญ่กว่า body กีตาร์ที่มันเป็น flat top อ่าจะพูดอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็คือง่ายๆว่าพอมันเป็น hum ตอนแรกมันเป็น hum hum ในรุ่นเนี้ยมันไม่มี hum sing hum มันจะมีความเป็น Les Paul ที่มีปลายเสียงแบบแบบ Strat หรือ Tele แล้วแล้วแล้วแต่ทรงมันนะฮะผมก็เลย มันจะเป็นยังไงถ้าเราใส่ single coil ตัวกลางเพิ่มเข้าไปเพราะไหนๆมันก็ hum hum มาแล้วเนี่ยมี single coil ตัวกลางเพิ่มเพราะผมจะชอบเวลาเสียงผสมระหว่าง neck กับ mid หรือว่า bridge กับ mid มากกว่าที่จะตัดคอยระหว่าง neck กับ bridge อะไรอย่างนั้นน่ะสุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นผลลัพธ์ตัวเนี้ย แล้วก็แล้วก็ถูกใจนะถูกใจมากเลย โดยที่ใช้ body เป็น Swamp Ash เพราะว่ามันเป็นความสงสัยแรกคือเริ่มจากเรื่องคอที่เป็น fingerboard maple เนี่ยแหละเราก็เลยคิดว่า แล้วถ้า maple บน body ที่เป็น Swamp Ash มันจะเป็นยังไงเพราะจินตนาการเฉยๆนะเพราะจากที่เคยรีวิวส่วนใหญ่iGuitar จะชอบสั่งเป็น alder เราก็เลยรู้สึกว่าคอขาวแบบเนี้ยคิดถึงแบบ Tele Tele จริงๆเนี่ยมักจะใช้สเปคที่ body เป็นเป็น ash เป็น Swamp Ash แล้วก็คอเมเปิลล้วนทั้ง fingerboard ทั้งทั้งคอแล้วก็เลยลองแบบนั้นเออแล้วมันก็ได้ผลที่ เป็นไปตามที่เราคิดค่อนข้าง ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็แบบอืม unique อ่าทำให้กีตาร์ตัวนี้มัน unique จับมาเล่นก็จะรู้สึกว่ามันผลักดันบางอย่างที่แปลกไปจากกีตาร์อื่น สำหรับช่องทางการติดตามแล้วก็ผลงานนะครับคือตอนนี้ก็นอกจาก เจ ที ซี แล้วเนี่ยอันนี้ต้องต้องก็ต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าผมค่อนข้างจะยุ่งมากเลย จะพยายามผลักดันซีรีส์ใหม่ หรือไม่รู้อาจจะเป็นเพลงใหม่ ภายในปีนี้เท่าที่เท่าที่จะทำได้แต่ไม่อยากจะ commit มากแต่จะพยายามทำให้มันได้นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube วินัยทีมิวสิกนะครับสามารถไปติดตามได้ดังนั้นก็จะมีเล่นเพลงของผมเล่นเพลง cover มีรีวิวเครื่องดนตรีต่างๆนะฮะแล้วก็ Facebook วินัยไตรนทีภักดีที่ขึ้นตรงนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้ครับมีอะไรสงสัยเรื่องดนตรีหรือเรื่องอะไรสามารถคุยกันได้